สวัสดีครับพี่น้อง กับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel มีพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งพี่น้องที่ เกิดขึ้นอยู่ทุกที่ทุกภาคของบ้านเฮาของประเทศไทยเฮา นะครับเป็นพืชสมุนไพร ที่เป็นไม้เถาขนาดน้อยพี่น้อง มีชื่อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ นะครับที่เป็นอย่างนั้นไปเบิ่งพี่น้อง เป็นพืชสมุนไพรที่เป็นไม้เถาขนาดน้อยขนาดเล็ก บางหม่อง ก็เอิ่นตำยานตัวผู้ นะครับแถวตามลงไปเป็นภาคกลางก็เอิ่นต้นพังโหม ลงไปอีกอะ ทางภาคใต้เป็นก็เอิ่น ย่านพาโหม แถวอีสานแถวบ้านกะโป๋ Channel นี่เพิ่นเอิ่นต้นตดหมูตดหมาพี่น้อง เป็นไม้เถาขนาดน้อย ที่ มีรากสะสมอาหารอยู่ใต้ดิน เบื้องลักษณะใบสะก่อนพี่น้องนี่คือใบของเรา แล้วก็ จุดที่น่าสังเกตของเราก็คือยอดอ่อนใบอ่อน มีขนปกคลุมสีขาวนะ นี่เราเกิดขึ้นไหมพี่น้องเพราะว่า ถากออกแล้วก็ ปลูกต้นบักทั่วปลูกผัก เรางอกขึ้นไหม นะครับ เท้าขุดลงไปใต้ดินที่มีหากสะสมอาหาร ถ้าเป็นเถาใหญ่ถ้าเป็นใบแก้บใบเถาใหญ่ที่เป็นแบบนี้พี่น้อง ลักษณะรูปใบเป็นรูปขอบขนานถ้าเป็นเถาที่แก่แล้ว นี่ ถ้าเป็น ใบเกิดขึ้นใหม่ที่ลักษณะนี้ ใบค่อนข้างนิ่มพี่น้อง ลักษณะดอกนี้ออกดอกเป็นช่อ ช่อละ2 ดอก3 ดอกนะครับรูปดอกก็คือเป็นรูปปากแต่พี่น้อง สีออกชมพู ม่วง ลักษณะผลคือกันผลอ่อนก็สีเขียว แก่มากก็สีออกน้ำตาลจังน้อยหนึ่ง บอกเป็นกลุ่มคือกันพี่น้อง สรรพคุณทางยาของพืชสมุนไพรชนิดนี้นะพี่น้องเด้อ ถ้า บ้านพี่น้องมี ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้คือกัน สรรพคุณทางยาทั้งต้น เป็นยาอายุวัฒนะ ใบ บำรุงกำลัง สำหรับบุคคลผู้ฟื้นไข้ หรือคนชรา ใบยังใช้ถอนพิษ ไม่ว่าจะเป็นพิษสุราพิษยาสูบพิษอาหาร และพิษอื่นๆนะครับ สรุปแล้วสรรพคุณทางยาของเราก็คือใช้ใบ เป็นยา บำรุงกำลัง เอาไปตุนใส่ กับเขาเอาไปตุนใส่หมู และอื่นๆนะครับให้บุคคลผู้ฟื้นไข้ หรือไม่ก็คนชรานะครับ จะได้เจริญอาหารแล้วก็จะได้มีแรง นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือใบของเรานี่ มีสรรพคุณเป็นยาถอนพิษสุราถอนพิษยาสูบ พิษผิดสำแดงอาหารต่างๆได้พี่น้อง นอกเหนือจากมีสรรพคุณทางยาแล้ว รากที่เป็นรากสะสมอาหารของเรายังสามารถที่นำไปประกอบอาหารได้ เอาไปเฮ็ดขนม เอาไปเฮ็ดแนวอื่น นะครับ นี่คือสมุนไพรไทยที่เกิดขึ้นยุสุหม่องยุสุบอน ทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพิ่นเอิ้นว่า เครือตดหมูตดหมาลังหม่องเพิ่นเอิ้น ต้นพังโหม ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำพี่น้องยังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง กะโป๋ Channel ก็กล่าวเข้ามาสำบายดีครับพี่น้องผม